ทริปวันที่สองของพวกเรา
โอ้โห วันนี้คุณผู้ชายเป็นเชฟกันนะคะ อันนี้คือพี่เบสแล้วก็คุณแมนนะคะทำอะไรกันอยู่คะแค่อย่างฟองลูกชิ้นเจ้าให้ใจซ้ำนีบอก
นี่กำลังมัก
อืมเอ้ยมักหมูอันนี้ฝีมือใคร
ถามไป อืมฝีมือพี่เบียด
ฝีมือพี่เบสเออฮะ
แค่ผู้ช่วย
ชอบตำใช่ไหมเออสายตำสายตำเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะคะ
เออตามตามตลอด
ว่าเขาทำอะไรพี่เสียคะทำอะไรคะ
เรียบร้อย อ่าคุมคุมพนักงานดับไอ้
ดับเพลิง
ครับผมรอรอรอครับรอรอคุมสถานการณ์เลยครับ
อันนี้ เออ อันนี้พนักงานดับเพลิงนะคะ อันนี้ดับนะคะ ไม่ได้จุดดับนะคะ
มาได้เมียแท้
เออ
วันที่สองก็เป็นทีมพ่อบ้านใจกล้าเข้าครัวทำอาหารให้พวกสาวๆกินค่ะ แต่ละคนแบ่งหน้าที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะอ่าส่วนคุณวัดนี่คือมาคอยให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ
ให้กำลังใจเพื่อนๆครับ
เออให้กำลัง
ทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวการจับฉลากของขวัญคืนนี้กันแค่เริ่มก็สนุกแล้วทั้งจับทั้งเต้น พี่เบสก็โชคดีมากๆ จับได้กระเป๋าของพี่แมงมวยนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกเป็นของใคร ไม่ต้องเดาก็น่าจะรู้นะ ทั้งลุ้นทั้งสนุก แต่เราก็มีความสุขมากกว่า ตัดภาพมาตอนเช้าค่ะทุกคนหืมมาเห็นพี่เบสยืนล้างจานอยู่ก็ถามว่าทำไมถึงมาล้าง เพราะว่าเขาอยากหาอะไรทำค่ะตื่นเช้าตั้งแต่7จ็ดโมงสักพักก็เห็นพี่แมนมาช่วยล้างหืมทีมพ่อบ้านวันนี้เขาเป๊ะนะ ส่วนทีมแก๊งเทเลทับบี้ก็มานั่งแต่งตัวทำผมเพื่อเตรียมไปถ่ายคอนเทนต์